ครับ ป๋าหมักเป็นตัวชงให้ป๋าชาตินะครับ
เปิดให้มันเบาดิมันเปิดมันไม่ได้
ยกให้ป๋าหมักข้ามเลย
ยกให้จี้ตัวนี้
นี่เอายกมาดิป๋าหมักทำไง เอาป๋า เปลี่ยนตำแหน่งกันอีกแล้วครับ เรียกทนายมาคุยก่อนนะ ทนายหยัดมาคุยก่อนครับใครจะยกใครจะชงครับ
ถูกแล้วถูกแล้ว อ้าว ทำไมอ่ะ
อ้าวถูกแล้วนะครับ เอามาดูกันครับ ว่าจะลงตัวไหม
6 2 6 2 6 6 2นับแต้มเลย
นี่ อย่างนี้ล่ะสวยงามนั่นละ
เฮ้ย สูงไหม เฮ้ย ตายเลย
นี่ป๊อกเดียวเลยสวยงาม เห็นไหม ต้องอย่างนี้
เล่นเท่าไหร่นะ50สูงไหม นั่นแหละ
ครับแก้มาสวยงามครับโอ้แปลกินเลยวะโอ้ประชาติว่าธรรมดาวะ ถ้าเล่นสูตรนี้ชนะไปนานแล้ว6-3ครับ ผมมักเปิดลูกนี้โอ้โหสวยงามครับ ป๋าชาติลากเล่นเองครับตะกร้อเดียวครับโอ้โหสวยงามครับ ถ้าเล่นอย่างเงี้ยโอเคป๋าชาติ ต้องลากเล่นเองเลย3-6 3-6ไถแล้วเข้าป่าไปแล้วครับ
มันไม่ใช่เขามองหาไดเซอร์ตะกร้อนั่งนี่ก็มองหา
ใช่
พี่หมาเก่งว่ะ
เสียมาหลังๆคือบอกของมาก
อะไรนะ
4-6 4-6
ด่าเลยด่ามาเลย
บอกคนเดินตัวเองก็เสียมาเขาใช่ไหม
6-4ครับ เปิดสวย ป๋าชาติเล่นเองลูกนี้ต้องอย่างนี้แหละ
แต้ม
4-6 ถามแต่คนอื่นไม่จับแต่โอ้แปะกินเลย นี่ป๋าชาติปาดสารคามยังอยู่ โอ้โหสวยงาม
ตะกร้อแค่นี้แหละ
ภาษาไทยแกฟังไม่รู้เรื่อง
5-6ไปครับนี่ลูกเสิร์ฟสวยงามโอ้โหแตกเสิร์ฟเข้าช่องนะได้ทุกลูก
อยู่ที่คุณทำไม่ได้เลย
6 เท่า ครับสกอร์มาครับ เฉิดยกสวยๆอย่างนี้ก็ ข้ามหัวไปโอ้โหยังอยู่ครับมายกเข้ามาเอาหัวชนกันเอายังอยู่นี่เห็นไหมเนี่ย
มองหาใจเชื่อ
ก็อย่าไปเกือบเลยเชื่อสิ
ชาติมันต้องกระตุ้นจริงๆนะ
5 โมงไปหาพี่เชิดนะครับแต่ป๋าหมักบอก เกมเสิร์ฟไปหาพี่เชิดนะครับ
ไม่
ลอง54เข้ามาอยู่
7-6
เฮ้ยนำแล้วเหรอ
หนามแล้วแซงแล้ว หลังจากแก้เกมกันเมื่อกี้นี้ครับตีเขายังอยู่ เปิดมาตะกร้อเดียวครับป๋าชาติว่าไงลากเล่นเองติดหลังเท้าเข้าป่าไปแล้วครับ
นี่มันน่ะ น้ำหนักมันก็หนักหำแล้วนั่นน่ะ
<laughs> ป่าอยากเป็นโค้ชนะครับเป็นทนายให้นะครับ
8-6
8-6ครับ
โอ้ยเสือสวยวะ
ไปแล้วครับพี่เชิญก็เป๋เหมือนกันครับ นั่นแหละ9-6 มุมเดียวอย่างนั้นก็เรียบร้อยดิโอ้โหสวยงาม <laughs> ไม่ฟังโค้ชตบนะครับ หมายเดียวเลยครับทีนี้เกมนี้ หมายประมาเปิดชง
โทษพี่ชาติโทษ
ชงผิด ว่าจะชงให้ป๋าชาติซันแบล็กนะครับลูกนี้ ป๋าชาติเปิดสวยงาม
มาแล้วเว้ยสองลูกแล้วเว้ย
ไปเลยครับ เหลี่ยมนี้ถ้าใครเสิร์ฟได้ได้เต็มเลยนะครับ7-0ครับ
ว่าไง
ติดแง่งครับลูกนี้ป๋ามักยังอยู่โอ้โหอยู่ไหนแล้วครับ พอนะครับป๋าหมักบอกว่าพอก่อนนะครับล็อกก่อนครับ8-0ครับ โค้งมาลูกนี้เปิดสวยๆป๋าชาติว่าไงป๋าสารคามติดแง่งครับพี่เชิดยังอยู่ครับ แปะมาก่อนโอ้แปะสวนไปครับป๋าชาติบอก สวยๆเฮียปัญญายังอยู่ป๋าหมักว่าจะแปะไปครับ แปะไปถนนแล้วครับ ป๋าหมักเราครับ เนี่ย9-10แล้วนะครับ9-0ครับเฮียปัญญาเสิร์ฟให้ป๋ามักว่าเปิดหัวโอ้โหเปิดหัวเหมือนทีมชาติครับลูกนี้ ติดหลังแล้วป๋ามักเปิดหัวอีกแล้วไปไหนครับป๋ามักป๋ามักป๋ามัก
เป็นไรทำไมไม่ชงให้เขา ทำไมไม่ชงอ่ะ
บอกให้มองมันนี่
ตะกร้อไม่ชงอ่ะ
ผมเปิดไม่ดีประหยัด
ใครเขาจะไปได้
เอามาแข่งมายัดนะครับ ผมเปิดไม่ดีหรือเปล่าครับ10 เท่าครับ
ไม่ดีเหรอ
ติดแง่งอีกแล้วครับป๋ามัก ป๋ามักป๋ามัก สวยงาม ยังอยู่ครับ ว่าไงโอ้พลิกเน็ตครับลูกนี้
เฮ้ยกูยังไม่ได้ใช้มึงจะไปทำไมเนี่ยเรียกว่าไปไหนมันเงินมันเนี่ยจะมันมี
จะแก้ไขไงเฮีย
ต้องฟังกันนะครับ ยืนด้วยกันต้องฟังกันนะครับ
นี่เลยโอ้โหแล้วก็เดี๋ยวบอกความเปลือก
เอาครับป๋ามักเปิดหัวลูกนี้ป๋าชาติแก้ไปก่อนครับ พี่เชิดว่าไงหล้นครับลูกนี้ ป๋าชาติป๋าชาติโอ้โหใส่โค้งลูกนี้โอ้ สวยงามครับ
ก็ต้องมองหาไอ้เชิดมัน สมองมันดีเลย
เอาครับ10-11ใช่ไหมครับ10-11ครับ มาครับโอ้โหลูกนี้สวยงามครับพี่เชิดไหลมาพี่เชิดว่าไงแปะข้ามก่อนป๋าชาติจับ1 2กินไปแล้วลูกนี้ข้ามไปแล้วครับโอ้โห11-11นะครับลูกเดียวเกมครับ สูสีมากครับคู่นี้ครับ ลูกเดียวเกมครับ
5-4 5-4
11-11ครับ เข้าช่องลูกนี้ พี่เชิดยกมาเฮียมันยาว่าไงไปหาป๋ามักตีเขาครับป๋าชาติข้ามไปก่อนครับโอ้ เกมครับ สุดยอดจริงๆครับ กว่าจะเกมครับต้องปากเปียกปากแฉะนะครับ
รับโป้ไม่ได้ก็ฆ่าไม่ตาย